เพื่อชาติบ้านเกิด ดาวยิงอิรัก ลั่นวาทะเด็ดก่อนบู๊ ทีมชาติไทย ลุ้นแชมป์คิงคัพ 2023 หลัง 16 ปีก่อนชวดแชมป์ วันที่ 9 กันยายน 2566 เวลา 12 นาฬิกา ทีมชาติไทยชุดใหญ่แถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขัน ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 49 รอบชิงชนะเลิศที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี โดยมีมาโนโพกิ้งเฮดโค้ชและสุภโชคสารชาติ นักเตะทีมชาติไทยจากสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรในศึกเจลีก 1 ญี่ปุ่นเข้าร่วม ช้างศึกทีมชาติไทยอันดับ 113 ของโลกจะพบกับทีมชาติอิรักอันดับ 70 ของโลก สูงที่สุดในศึกคิงคัพ 2023 ครั้งนี้เพื่อลุ้นแชมป์สมัยที่ 16 และเป็นแชมป์ในรอบ 6 ปี นับตั้งแต่ครั้งล่าสุดเมื่อปี 2017 ส่วนอิรักจะลุ้นแชมป์คิงคัพสมัยแรกหลังจากเคยได้รองแชมป์เมื่อปี 2007 ซึ่งเวลานั้นใช้ทีมชุดบีแพ้ทีมชาติไทย 0-1 ในรอบชิงชนะเลิศ ด้านไอเมนฮุสเซนดาวยิงทีมชาติอิรักผู้ทำประตูตีเสมออินเดีย 2-2 ในนาทีที่ 80 ก่อนดวลจุดโทษชนะ 5-4 ในคิงคัพ 2023 รอบรองชนะเลิศกล่าวว่าการเจอกับทีมชาติไทยวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เกมที่ง่ายแน่นอนเรามีเวลาเตรียมตัวและฝึกซ้อมไม่มาก อีกทั้งสภาพอากาศที่เมืองไทยก็แตกต่างจากที่เคยเจอมา อย่างไรก็ตามเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อสร้างความสุขให้กับประชาชนชาวอิรัก และเพื่อผลงานของทีมเรา เรามีเวลาเตรียมทีมไม่มากดังนั้นเกมกับอินเดียเมื่อ2 วันก่อนจึงมีประโยชน์อย่างมาก ทำให้เรารู้จุดที่เราต้องแก้และจะเล่นอย่างไรกับทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้ เช่นเดียวกับเกมเจอโคลอมเบีย ฟีฟ่าเดย์มิถุนายนแพ้ 0-1 ซึ่งเป็นทีมที่แข็งกว่าเราก็ได้ประโยชน์จากเกมนั้นด้วย ทำให้เราเห็นภาพรวมที่ผ่านมาว่าจะต้องเพิ่มเติมจุดไหน เพื่อคว้าแชมป์คิงคัพ โปรแกรมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 49 วันที่ 10 กันยายน 2566 เวลา 17:30 น.เลบานอนพบอินเดียชิงอันดับที่ 3 เวลา 20:30 น.ทีมชาติไทยพบอิรักชิงชนะเลิศอันดับที่ 1 ทุกแมตช์การแข่งขันจะถ่ายทอดสดทาง AIS Play ส่วนไทยรัฐทีวีช่อง 32 จะเข้าสัญญาณสดคู่ ทีมชาติไทยพบทีมชาติอิรักตั้งแต่เวลา 20:10 น.